ารงานความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งแน่นอนครับแต่ละยุคแต่ละสมัยอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็คลี่คลายไปในทางที่ดี และก็ขอยืนยันว่าเราก็ได้ปกป้องประโยชน์ของชาติอย่างชัดเจนในทุกๆเรื่องนะครับแม้กระทั่งที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาก็จะเห็นว่า ภารกิจที่เราประกาศเอาไว้ชัดแจ้งก็คือ1เนี่ย นะครับเราจะรักษาสิทธิ์แล้วก็กำหนดจุดยืนของประเทศให้สอดคล้องกับผลประโยชน์ของชาติอย่างแท้จริงกรณีของกัมพูชานั้นได้มีการแจ้งอย่างชัดเจนว่าเราไม่ยอมรับแผนที่นะครับซึ่งมีการจัดทำขึ้นฝ่ายเดียวแล้วก็ลุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตของเรา เรามีการดำเนินการในคณะกรรมการมรดกโลกนะครับ คัดค้านการไม่ให้มีการประกาศแผนบริหารพื้นที่ซึ่งเราถือว่าเป็นพื้นที่ของเราประสบความสำเร็จมาแล้ว2ปีแล้วก็ยังเดินหน้าที่จะทำต่อ แล้วก็ขณะนี้ก็ยังมีนะครับทหารหรือกำลังของเราเนี่ยที่ดูแลอยู่ในพื้นที่ซึ่งมีความห่วงใยกันว่าอาจจะมีการสูญเสียไปให้กับประเทศเพื่อนบ้านนั้นขอยืนยันว่าไม่มีกรณีดังกล่าวโดยเด็ดขาดตรงกันข้ามครับ ขณะนี้ก็มีการได้ย้ายชุมชนและก็คนนะครับของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวแล้วด้วยซ้ำนะครับจำนวนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะขอเรียนว่าในแง่ของการดำเนินการต่างๆนั้นเราไม่ได้เพียงแต่มีบทบาทภายในประเทศของเราแต่ไปในต่างประเทศด้วย เรื่องหนึ่งซึ่งผมอยากจะ เรียนให้เห็นก็คือว่าบทบาทของเราก็ไปในทางที่ก้าวหน้าไปอีกนะครับอย่างเช่นกรณีที่กองทัพขณะนี้ไปมีบทบาททั้งในดาฟู นะครับซึ่งเป็นกองกำลังนอก ทวีปแอฟริกากองกำลังแรกนะครับที่เข้าไปช่วยในเรื่องของภารกิจทางด้านของการ ดูแลรักษาสันติภาพไปจนถึงการที่กองทัพเรือก็ไปร่วมในเรื่องของปัญหาโจรสลัดนะครับที่อ่าวเอเดนที่บริเวณของโซมาเลียซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการยืนยันว่านอกเหนือจากการฟื้นภาวะเศรษฐกิจในประเทศแล้วในต่างประเทศนั้นเราก็มีการดำเนินการเพื่อให้เกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศของเรานั้นเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติด้วย2 ปีที่ผ่านมานะครับต้องยอมรับครับว่าการทำงานของรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ มีวิกฤตที่เกิดขึ้นหลายครั้งครับ แต่ทุกครั้งนั้นผมขอยืนยันว่ารัฐบาลได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการคลี่คลายวิกฤตและพลิกวิกฤตต่างๆให้เป็นโอกาสสำหรับอนาคตของประชาชนและของประเทศชาติ เช่น เหตุการณ์ที่แน่นอนที่สุดเราทุกคนเสียใจมากก็คือการที่มีเหตุความขัดแย้งและความรุนแรงภายในประเทศของเรา จนนำไปสู่ความสูญเสีย แต่รัฐบาลได้บริหารสถานการณ์ในช่วงดังกล่าวนี่ ผมยืนยันว่าโดยยึดหลัก ประชาธิปไตย หลักสิทธิมนุษยชน การรักษานิติรัฐคือบ้านเมืองที่ปกครองด้วยกฎหมาย และหลักของความโปร่งใสที่เปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบการทำงานแม้หลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปแล้ว แล้วก็ได้เร่งครับ ในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาความเสียหายต่างๆและก็ต้องการที่จะใช้วิกฤต ที่เกิดขึ้นนั้นมาเป็นโอกาสของการที่จะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยซึ่งได้มุ่งในเรื่องของการทำงานหลายด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมไม่ว่าจะเป็นการที่จะเริ่มต้นกระบวนการของการที่จะมีการปฏิรูปในทางการเมืองหรือในเรื่องของการปฏิรูปสื่ออย่างนี้เป็นต้น อีกวิกฤตหนึ่งซึ่งเกิดขึ้น ในเมื่อไม่นานมานี้เองก็คือปัญหาภัยธรรมชาติ เราไม่เคยประสบกับอุทกภัยหรือน้ำท่วมครั้งใหญ่ เท่ากับที่พี่น้องประชาชนคนไทยประสบในช่วงประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งครอบคลุมถึง 65 จังหวัดนะครับ แต่ว่าเราก็ได้มีการเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องขอเรียนว่างานที่รัฐบาลดำเนินการไปได้ด้วยดีนั้นต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนและทุกภาคส่วนในสังคมที่ร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขปัญหานี้จริงๆแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมขอยืนยันเลยว่าการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนนั้นทำได้รวดเร็วมาก ขณะนี้เงินที่เราช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น 5,000 บาท ต่อครัวเรือนนั้นแทบจะกล่าวได้ว่าถึงมือพี่น้องประชาชนเกือบหมดแล้ว แล้วก็เงินที่มีการช่วยเหลือในเรื่องของพี่น้องเกษตรกร นะครับซึ่งเราเพิ่มเกณฑ์การช่วยเหลือถึง นะครับขณะนี้เงินถึงมือพี่น้องประชาชนใน รัฐให้เสร็จภายในระยะเวลา1 เดือนข้างหน้าแล้วก็จะต่อเนื่องด้วยการดูแลในเรื่องของพันธุ์พืชนะครับให้ถึงมือพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกัน แต่ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเกิดเหตุนี้แล้ว เราไม่ได้ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วปล่อยผ่านไป นอกเหนือจากการฟื้นฟูพื้นที่ขณะนี้เรากำลังทำแผนในการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการทำงานใกล้ ภาคประชาชนและพี่น้องในพื้นที่จริงๆ จังหวัดที่มีการนำร่องในขณะนี้ก็จะมีที่โคราช ที่ลพบุรีนะครับแล้วก็ วันที่ 26 ก็จะมีการไปทำประชาคมหรือรับฟังความคิดเห็นพี่น้องประชาชนที่หาดใหญ่นะครับซึ่งก็เป็น3จังหวัด ที่ถูกผลกระทบจากอุทกภัยอย่างค่อนข้างที่จะรุนแรง นอกจากนั้นนะครับผมก็ยกให้เห็นว่ามีอีกปัญหาหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่รัฐบาลรับผิดชอบก็คือปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอุตสาหกรรมที่มาบตาพุดและมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่ โดยเฉพาะในเรื่องของมลพิษและคุณภาพชีวิต ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องคลี่คลายทั้งในเรื่องของการได้ข้อยุติในเรื่องของกิจที่มีผลกระทบอย่างรุนแรงตามรัฐธรรมนูญมีการเคารพนะครับแล้วก็ดึงเอาภาคเอกชนซึ่งก็สมัครใจในการที่จะมาร่วมกันคลี่คลายวิกฤตในพื้นที่ แล้วก็มีการแก้ปัญหาพื้นฐานให้แก่พี่น้องประชาชนที่นั่นนะครับอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเช่นมีหลายพื้นที่ไม่มีน้ำประปาใช้ก็ทำโครงการน้ำประปาให้ พื้นที่นั้นยังขาดศูนย์ทางด้านสุขภาพที่ดูแลเฉพาะในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะครับที่เรียกว่าอาชีวเวชศาสตร์และเวชศาสตร์สิ่งแวดล้อมก็มีการไปจัดตั้งศูนย์มีการไปตรวจสุขภาพของพี่น้องประชาชน แล้วเราก็เก็บเกี่ยวบทเรียนจากปัญหามาบตาพุธซึ่งต้องถือว่าเป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นเวลานานมาเป็นแนวทางของการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ต่อไปในอนาคตต้องมีความยั่งยืนต้องมีการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนซึ่งก็ได้ทำไปแล้ว ดังจะเห็นได้จากแนวทางที่เรากำลัง ดูถึงการพัฒนาในพื้นที่ในภาคใต้นะครับซึ่งได้มีการพูดอย่างชัดเจนว่าเราจะไม่นำเอาอุตสาหกรรมที่ก่อมลพิษไปแต่จะยึดเอาความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจในการมุ่งเน้นเรื่องของอุตสาหกรรมการเกษตรภาคบริการการท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแม้ว่าปัญหาวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย จะมีอยู่เข้ามาเป็นระยะระยะรัฐบาลก็พร้อมที่จะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆและจะมุ่งแก้ไขปัญหาไม่เพียงแต่ให้วิกฤตผ่านพ้นไปแต่จะหยิบเรื่องเหล่านั้นมานำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่วางรากฐานในอนาคตสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไป พี่น้องที่เคารพรักครับ มาถึงวันนี้อย่างที่ผมได้กราบเรียนว่าแม้ว่าหลายเรื่องที่ได้ผลักดันมาจะมีรูปธรรมจับต้องได้อย่างชัดเจน แต่เรารู้ว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำและเรารู้ว่ายังมีอีกหลายปัญหาและความเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนเผชิญอยู่ ผมก็ขอยืนยันว่า นับจากการขึ้นปีที่3เป็นต้นไปเนี่ย ไม่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะ มีการยุบสภาหรือมีจัดให้มีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยแต่การเดินหน้าในการทำงานเนี่ยจะไม่หยุด แล้วสิ่งที่เราได้กำหนดเป็นแนวทางของการที่จะวางอนาคตเพื่อคนไทยนั้นเริ่มต้นสิ่งแรกก็คือเราจะเน้นกระบวนการของการปฏิรูปประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหัวใจของเรื่องนี้คือการแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างการแก้ปัญหาในเรื่องของความเหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าเราจะมีมาตรการนะครับซึ่งได้กำหนดเอาไว้4ด้านด้วยกัน 1ก็คือเรื่องของระบบเศรษฐกิจ2ก็คือเรื่องของระบบสวัสดิการ3ก็คือเรื่องของกระบวนการยุติธรรมและ4ก็คือเรื่องของกระบวนการการศึกษา ในด้านของเศรษฐกิจครับ ผมอยากจะเรียนว่าเราได้ทำโครงการพิเศษนะครับที่ใช้คำว่าเร่งรัดปฏิบัติการเพื่อคนไทย ซึ่งมุ่งเน้นในเรื่องของการลด ภาระค่าครองชีพและปัญหาความไม่เป็นธรรมที่มีอยู่ในสังคม ในช่วงปีใหม่นะครับหลังปีใหม่ไปเนี่ยผมจะประกาศรายละเอียดมาตรการเหล่านี้ทั้งหมด แต่เบื้องต้นบอกได้ครับว่าภาระของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าไฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของก๊าซหุงต้มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าอย่างเช่น ไข่ไก่นะครับหมูไก่เหล่านี้เป็นต้นเนี่ย จะมีคำตอบมีแผนที่ชัดเจนซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาเนี่ยโดยใช้งบประมาณน้อยมาก หรือแทบไม่ใช้เลย แต่จะเป็นมาตรการที่เราไปแก้โครงสร้างความไม่เป็นธรรมที่มันมีอยู่ในกลไกของเราเนี่ยครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนยากคนจนที่ยังบ่นว่าภาระที่หนักที่สุดก็คือปัญหาของแพงเนี่ยมีคำตอบในทางในระยะยาวมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะครับความไม่เป็นธรรมที่มีอยู่ในโครงสร้างนั้นเราก็จะได้มีการผลักดันอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการที่จะออกกฎหมายมาให้มีการเก็บภาษีที่ดินและทรัพย์สินเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่เป็นธรรม ถัดมานะครับมาดูเรื่องของระบบสวัสดิการ ซึ่งแม้ว่าเราจะได้มี จำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับหลายกลุ่มคนที่ผมได้เล่าให้กับพี่น้องประชาชนฟังแล้ว มาตรการที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปนะครับก็มีตั้งแต่การขยายสิทธิประโยชน์ในเรื่องของประกันสังคม นะครับตรงนี้ทั้งในแง่ของการที่จะปรับปรุงแก้ไขกฎหมายขยายสิทธิประโยชน์ให้ครอบคลุมคู่สมรสบุตรไปจนถึงการขยายสิทธิประโยชน์ที่ได้รับอยู่ในปัจจุบันนะครับให้มีมากขึ้นหรือว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย ผมได้ให้ไปสำรวจว่ายังมีกลุ่มคนไหนอีกนะครับที่เราเห็นว่าจะต้องได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือมีระบบสวัสดิการการดูแลที่ดีขึ้น ก็ปรากฏว่าในส่วนของแม่และเด็กเล็กครับ ซึ่งจริงเราเริ่มดำเนินการไปแล้วเรื่องไอโอดีนก็จะเดินหน้าสนับสนุนต่อเพื่อดูแลว่าเรื่องของโภชนาการของเด็กทารกเด็กเล็กพัฒนาการสมองนั้นเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับเพราะที่ผ่านมานั้นต้องถือว่ามาตรฐานเราเนี่ยยังต่ำอยู่ พร้อมๆกันไปครับการแก้ปัญหาการท้องไม่พร้อมการดูแลเรื่องของการดูแลเด็กเล็กทั้งในสถานประกอบการทั้งการขยายศูนย์เด็กเล็กให้ครบทุกตำบลนะครับก็คือก้าวต่อไปที่เราจะทำงานทางด้านนี้ ส่วนในแง่ของหลักประกันความมั่นคงครับกองทุนเงินออมแห่งชาติซึ่งขณะนี้กฎหมายผ่านวาระที่1แล้วก็ผ่านการพิจารณาของกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็คือการปูทางไปสู่การที่พี่น้องประชาชนคนธรรมดาจะได้มีโอกาสมีบำเหน็จบำนาญบ้างอันนี้ก็เป็นงานทางด้านสังคมครับ ด้านถัดไปก็คือเรื่องของกระบวนการยุติธรรมครับ ตรงนี้มีเรื่องที่เราจะเดินหน้าต่อนะครับในเรื่องของการที่จะให้พี่น้องประชาชนซึ่ง จำนวนมากเนี่ย ยังมีปัญหาในเรื่องของการได้รับ บริการทางด้านกฎหมายไม่ว่าจะเป็นความรู้ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของบริการ โดยเราจะมุ่งในเรื่องการสร้างสิ่งที่เรียกว่ายุติธรรมชุมชน เข้าไปถึงพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆให้เห็นว่านี่คือกระบวนการยุติธรรมซึ่งทุกคนจะต้องเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกันมีคำแนะนำในเชิงกฎหมายและจะเข้าไปแก้ปัญหาความขัดแย้งในระดับชุมชน อะไรที่ไม่จำเป็นต้องฟ้องร้องกันไกล่เกลี่ยกันเราจะมีบุคลากรที่เข้าไปให้คำแนะนำต่างๆเหล่านี้ และก็ในแง่ที่เราจะปรับปรุงในแง่ของกระบวนการยุติธรรมต้นทางคือตำรวจ ผมก็เพิ่งได้สรุปมาตรการที่จะได้มีการดำเนินการปฏิรูปตำรวจนะครับโดยมุ่งเน้นว่าตำรวจต้องใกล้ชิดกับชุมชนมากขึ้นทำงานในเรื่องป้องกันให้ความอบอุ่นใจแก่พี่น้องประชาชนไม่ให้เกิดอาชญากรรมทำโดยการกระจายอำนาจทำโดยการเพิ่มการมีส่วนร่วมการตรวจสอบจากประชาชนให้ขวัญกำลังใจตำรวจชั้นประทวนนะครับให้ความสำคัญกับกระบวนการสอบสวนที่จะต้องเป็นอิสระนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพเหล่านี้เป็นต้นก็เป็นงานที่เราจะมีการผลักดันต่อไปในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการศึกษา ซึ่งแม้ว่าเราได้มีการผลักดันในเรื่องการปฏิรูปการศึกษาและก็การศึกษาฟรี15 ปีไปแล้ว แต่ว่าในแผนของการปฏิรูปที่เราจะทำต่อไปนั้นก็คือเราจะช่วยเด็กและกลุ่มคนด้อยโอกาสอีกจำนวนมากครับ